รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักที่สวยงามในยามที่ได้เจอ เธอคิดจะโอบกอดมันไว้ ทุ่มเทตั้งมากมายให้จนหมดทั้งใจ ขอแค่รักคงอยู่ตลอดไป แต่บางครั้งอาจกลายเป็นความมืดมนหากว่ารักมากล้นจนบังตาเรา ความสวยงามกลับกลายเป็นความปวดร้าวถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ
ถ้าคุณหลวงหิวข้าว กระพริบตาให้ฉันหนึ่งครั้ง ถ้าไม่กระพริบตาให้ฉันสองครั้ง คุณหลวงทำให้ฉันได้ไหมเจ้าคะ
เอ็งว่านางเฟืองมันต้มยาอะไรนะ ยาบำรุงคนท้องเจ้าค่ะ
เอ้ย เฟืองไม่ได้ท้องกับผม
มึงสองคนเลิกโกหกได้แล้ว มึงคิดจะแย่งผัวกูเหรออีค่ะ แกจะต้องชดใช้กรรมกับทุกคนอย่างสาสม
เอ็งแบ่งเงินให้คุณรำเพยแล้วก็รีบๆไล่ไปให้พ้นเรือนจะได้ไหมวะ จะได้อยู่กันแบบสงบสุขสักที
เฮ้ยระวังขอรับ เมาขนาดเนี้ย จะกลับเรือนไหวหรอขอรับ กับผมว่า ให้กับผมไปส่งไหมขอรับ
ไม่มีอารมณ์เว้ยอย่ามายุ่ง ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
มีเรื่องอะไรกัน
นี่หล่อนไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้เลยฉันยังไม่ได้ทำอะไรขี้ข้าหล่อนหรอก
เฟืองเกิดอะไรขึ้น
แจ่มตายแล้วเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
คนจากนครบาลมาส่งข่าวเมื่อเช้าบอกว่ามีคนพบศพแจ่มที่พงหญ้าข้างทางเจ้าค่ะ
เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าเลยอ่ะ
คงจะทำตัวกลางเหมือนเจ้านายของมันนะเจ้าค่ะแล้วก็คนจะมีคนหมั่นไส้เอา
นี่อีเฟืองมึงไม่ต้องมาพูดจาแขวะกูเลยนะ แหมคงจะสะใจละสิที่แจ่มมันตาย คอยดูเถอะอย่าให้กูรู้นะว่าเป็นฝีมือพวกมึงที่คิดจะบีบกูออกจากที่นี่ กูไม่มีวันยอมแพ้พวกมึงง่ายๆหรอก
โอ๊ย รู้ตัวก็ดีคนที่นี่เขาเกลียดหล่อนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด
ไม่เอานะเฟือง เฟือง
ไอ้เด็ก
คุณลำเพยจะมาหาเรื่องอะไรกับผมแต่เช้า
มึงไม่ต้องมาทำเป็นไข่สื่อเลยนะที่อีแจ่มตายเพราะฝีมือมึงใช่ไหม
คุณลำเพยพูดว่าอะไรนะขอรับ แจ่มตายงั้นหรือขอรับ นี่คุณลำเพยคิดว่ากับผมเป็นคนทำงั้นหรือขอรับ
ถ้าไม่ใช่ฝีมือมึงแล้วจะเป็นฝีมือใครก็มีแต่แกคนเดียวเท่านั้นแหละที่อยากจะไล่ฉันออกไปจากที่นี่
ครับผมไม่ใช่คุณหลวงนะขอรับที่คิดจะฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาอย่างที่คุณลำเพยเข้าใจ
อ๋อนี่แกคงอยากจะฮุบสมบัติเอาไว้ปนเปื้อบรรดามีเมียของแกใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้วนะขอรับ
คอยดูเถอะ ฉันจะกระชากหน้ากากแกออกมาให้ทุกคนรู้ว่าแกไม่ใช่คนดีอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
คุณมาลัยเจ้าขา คุณมาลัย
เฟือง มาตั้งแต่เมื่อไหร่
บ่าวอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่แรกเลยนะเจ้าคะ คุณมาลัยเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะทำไมเหม่อขนาดนี้ คิดอะไรอยู่เจ้าคะ
เฟืองเจอแจ่มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จ๊ะ
บ่าว ขอโทษเจ้า นางแจ่ม
อะไร
เอาอีกแล้วหรือ ถ้ามีเวลาว่างไปดูลิเกละครก็หัดอยู่บ้านเลี้ยงลูกเจ้านายบ้างนะเจ้าคะคุณแจ่ม เอ็งนี่ชักจะกล้าหาญชาญชัยใหญ่แล้วนะเอาชุดเจ้านายมาใส่เนี่ย ถ้าเกิดคุณรำเพยรู้เข้าแล้วก็มึง
ทำไม มึงไม่ต้องมาขู่กูเลย <laughs> คุณลำเพยเขาดีกับกูจะตาย ของแค่นี้เขาไม่ว่ากูหรอก
ลองดูไหม เดี๋ยวกูจะไปบอกคุณลำเพยให้ไปเดี๋ยวนี้เลยกูก็อยากรู้เหมือนกัน
นี่ มึงอิจฉากูใช่ไหมฮะที่นายกูเขาเมตตากูอ่ะมึงถึงได้หาเรื่องแกล้งกูนัก
ถ้านายมึงเขาเมตตามึงจริงอะชนกันตะกี้เนี้ยมึงตกใจทำไมหรือ
เออ กูขโมยชุดคุณลำเพยมาใส่พอใจยังอ่ะ กูใส่ไปดูลิเกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วมึงอย่าพูดมากแล้วกัน
ก็ไม่แน่ ขึ้นอยู่กับว่ามึงจะปากมากหรือเปล่า
ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้กูจะเลิกหาเรื่องมึงสักพักโอเคไหม ไปละเสียเวลา พระเอกลิเกรออยู่ อ่ะมองมอง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละเจ้าค่ะ คุณมาลัยถามบ่าวทำไมหรือเจ้าคะ
แปลว่าแจ่มใส่ชุดแม่รำเพยออกจากเรือนไปดูลิเก
เจ้าค่ะ
ฉันว่าคนร้ายตั้งใจจะฆ่าแม่รำเพยแต่แจ่มมารับเคราะห์แทน
คุณพระ
เมื่อวานก็แม่ลำเพย วันนี้ก็แม่มาลัย
แม่รำเพยมาที่นี่หรือเจ้าคะ
มาขอให้ฉันบีบแม่มาลัยกับเดชออกจากเรือน แล้วเสนอแบ่งสมบัติของตาเมืองให้ฉันด้วย ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นหรอกนะฉันตะเพิดไปตั้งแต่ยังพูดไม่จบด้วยซ้ำ
ขอบพระคุณคุณพระเจ้าค่ะ
ฉันรู้ว่าแม่มาลัยกับเดชเป็นคนดีเป็นคนที่ฉันจะไว้ใจฝากคุณหลวงไว้ได้ ส่วนเรื่องแม่ลำเพยไม่ต้องเป็นกังวลไปนะถ้าสร้างปัญหามากนะเดี๋ยวฉันไปช่วยจัดการให้
ตั้งแต่คุณหลวงเป็นอัมพาตก็มีแต่เรื่องมาตลอด บ่าวที่เรือนก็ตายกันเป็นว่าเล่นตั้งแต่แสงจนมาถึงแจ่มอีกคน
คุณหลวงนะคุณหลวงยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้ๆไม่น่ามาเป็นลมเป็นแล้งตกบันไดตอนกลางคืนกว่าเดชจะมาเจอก็เช้าอีกวัน
คุณพระว่าอย่างไรนะเจ้าคะ คุณพระช่วยเล่าแบบละเอียดให้ฉันฟังได้ไหมเจ้าคะ
เดชเล่าให้ฉันฟังว่า
คุณหลวงน่าจะพลัดตกบันไดตั้งแต่เมื่อคืนกว่ากับผมจะมาพบก็ตอนรุ่งสางที่กับผมเข้ามาดูแลความเรียบร้อยที่เรือนนะขอรับ
นี่ขนาดเดชรีบพาไปส่งโรงพยาบาลยังช่วยไว้ไม่ทันเลย เวรกรรมของคุณหลวงจริงๆ
แล้ว <laughs> คุณรัญจวนอยู่ไหนหรือเจ้าคะ
อ๋อ ไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดน่ะไปหลายวันแล้วนี่ก็คงใกล้จะกลับ แม่มาลัยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเจ้าค่ะฉันฝากความระลึกด้วยละกันนะเจ้าค่ะ
คืนนั้นคุณหลวงทำงานหนักจนดึก โอ้ย คุณหลวง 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 แต่ถึงกับผมจะเรียกให้กำกับอวนไปตามหมอมาดูคุณหลวงท่านแต่ก็ช้าเกินไปขอรับ
ทำไมเดชถึงพูดไม่ตรงกัน
กูไม่กลัวหรอกเว้ยอย่าคิดว่ากูรู้ไม่ทันพวกมึงนะว่าพวกมึงกับอีลำเพยรวมหัวก็ทำร้ายคุณหลวงจะเป็นอัมพาต เหมือนกับที่พวกมึงรวมหัวก็ปิดเรื่องที่นี่ยังไม่ตาย
คุณมาลัยหายไปไหนมาทั้งวันหรือขอรับ ถามเฟืองเฟืองก็ไม่รู้
ฉันไปทำบุญให้แสงกับแจ่มมานะจ๊ะ ก็เลยถือโอกาสสวดมนต์นั่งสมาธิไปด้วย
น่าจะบอกกับผมสักหน่อยนะขอรับ กระผมจะได้ไปเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันเห็นเดชทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันขอตัวก่อนนะ เหนียวตัวเหลือเกิน
คุณมาลัยทำอะไรอยู่หรือขอรับ
เดช ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะดูแลเฟืองกับลูกเป็นอย่างดี ฉันจะไม่ให้แม่ลำเพยมาทำอะไรได้เด็ดขาด
คุณมาลัยก็ห่วงเรื่องนี้ด้วยหรือขอรับ
คุณมาลัยเจ้าค่ะแย่แล้วเจ้าค่ะแย่แล้ว
มีใครเป็นอะไรอีก
คุณลำเพยมาอาละวาดอยู่ข้างล่างเจ้าค่ะ
นึกว่าเรื่องอะไร ไปพาฉันไปที
เจ้าค่ะ
อีแจมเอาเหล้ามาเติมให้กูหน่อยสิ อีแจม อีแจมตายแล้วนี่หว่า มึงฆ่าอีแจม ไอ้คนใจโหดไอ้คนหน้าเนื้อใจเสือ
บ่าวจะพาขึ้นไปนอนก็โวยวายเสียงดัง
มันเลวจริงๆ
บ่าวไม่อยากจะยุ่งแล้วนะเจ้าค่ะ
เอาหน่าอ้วน โบราณท่านว่า จะถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
มึงฆ่าได้ยังไง มึงฆ่าได้ยังไง
ป่ะ แม่ลำเพยป่ะขึ้นห้องเดี๋ยวฉันพาไปส่งมา
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อน
ระวังเจ้าค่ะ
กูก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็แม่พระประจำเรือนร่มงิ้วนี่เอง
ไป อ้วนช่วยฉันหน่อยจ้ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวบ่าวจับเองก็ได้ค่ะ
ไปกูไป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 มาลัยไปไป มึงไม่ต้องทำตัวเป็นคนดีเลยนะอีมาลัยกูรู้ว่ามึงอ่ะรู้ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหม
หยุดพูดแล้วไปกับฉันได้แล้ว เสียงดังโวยวายแบบนี้เดี๋ยวคุณหลวงก็ได้ยินหรอก
ก็ให้มันได้ยินไปสิคุณหลวงมันจะได้เป็นพยานว่าพวกมึงเนี่ยตั้งใจจะทำร้ายกู ต่อจากคุณหลวงก็เป็นไอ้แสงต่อจากไอ้แสงก็เป็นไอ้แจ่ม ต่อไปก็คงจะเป็นตากูแล้วใช่ไหมฮะ
อุ๊ย
คุณมาลัยอย่าไปฟังนะเจ้าค่ะคนเมาก็พูดพร่ำไปเรื่อยแหละเจ้าค่ะ
เอ้ย เจ้าค่ะกูถามทำไมไม่ตอบนะ
หยุดพูดได้แล้วแม่ลำเพย
มึงตัดมือตัดเท้ากูไปแล้ว กูบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าคนอย่างอีลำเพยเนี่ยไม่ยอมตายง่ายๆหรอกเว้ย
อ้วน มีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะเดี๋ยวฉันจัดการ
คุณมาลัยน่าจะปล่อยให้นอนพื้นซะให้เข็ดนะเจ้าค่ะ
แม่ลำเพย ไปที่ห้องได้แล้ว
ไป กูยังพูดไม่จบอีมาลัย กูบอกไว้เลยนะคนอย่างกูตาต่อตาฟันต่อฟันถ้ามึงคิดจะฆ่ากู กูก็จะฆ่ามึง
แม่ลำเพยสบายใจได้เถอะ ถึงฉันจะไม่ชอบหน้าแม่ลำเพยเท่าไหร่แต่ฉันก็ไม่คิดจะฆ่าแกงแม่ลำเพยหรอก
ถ้ามึงพูดขนาดเนี้ย กูก็จะยอมเชื่อมึงแต่คนอื่นกูไม่เชื่อเว้ย สาธุ กูขอแช่งไว้ล่วงหน้าเลยนะ ใครที่มันคิดจะฆ่าจะแกล้งกู กูขอให้มันพบเจอกับความวิบัติชิบหายชั่วลูกชั่วหลาน ไม่ต้องพบเจอกับความสุขต่อไป
พอได้แล้วแม่ลำเพย
ไป
พอ
ไป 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 อย่าทำกูไป
คุณมาลัยมีอะไรให้กับผมรับใช้หรือขอรับ
เรื่องที่คุณหลวงตกบันไดทำไมเดชถึงเล่าให้ฉันกับคุณพระฟังไม่ตรงกัน
คุณมาลัยพูดเรื่องอะไรกระผมไม่เข้าใจขอรับ
เดชเล่าให้คุณพระฟังว่าเจอคุณหลวงตอนเช้าแต่เดชเล่าให้ฉันฟังว่าอยู่กับคุณหลวงตั้งแต่ตอนตกบันไดตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไง
คุณมาลัยไปฟังใครยุแยงมาอีกแล้วใช่ไหมขอรับ คุณลำเพยใช่ไหมขอรับ
ไม่เกี่ยวกับแม่ลำเพยเดชฉันก็แค่อยากรู้ของฉันเอง
ที่คุณมาลัยถามกับผมแบบนี้แปลว่าคุณมาลัยไม่ไว้ใจกับผมแล้วใช่ไหมขอรับ
มันไม่เกี่ยวกับไว้ใจหรือไม่ไว้ใจนะเดช ฉันก็แค่อยากรู้ความจริงจากปากเดชเท่านั้นเองอะ
ความจริงก็คือคุณหลวงตกบันไดจนเป็นอัมพาตตอนที่คุณพระถามก็ผมยังเสียใจอยู่อาจจะเล่าผิดๆถูกๆไปก็แค่นั้นเอง กระผมน้อยใจมากนะขอรับที่คุณมาลัยไม่ไว้ใจกับผมแล้ว กระผมขอตัวนะขอรับ กระผมไม่อยากเสียความรู้สึกมากไปกว่านี้
เดช ฉันล็อกห้องเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะจะไม่มีใครรู้ว่าเราสองคนคุยอะไรกันบ้าง คุณหลวงมีอะไรอยากจะบอกฉันไหมเจ้าคะ อ๋อค่ะ สระอา อย่า ค่ะ ไว้ อย่าไว้ อย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจ
อย่าไว้ใจเดช
อย่าไว้ใจเดช
เดชวางยาฉัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง 8 ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป